I can't forget about you.
ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆของพวกเราด้วยนะครับ
It feels like the rain pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
วันนี้นะครับเอา KLX250 ของเพื่อนมา ลองขี่นะที่สนามบ่อดินหนองจอกนะครับ ก็ ขี่วนมา2รอบนะครับทั้งโดดเนิน แล้วก็ ขี่บนเส้นทางที่เข้าป่านะ ความรู้สึกที่รู้สึกเลยนะ ก่อนอื่นลืมบอกไป รถที่ผมใช้ขี่ประจำนะครับคือ CRF 250 Rally นะครับ ทำโช้คหน้าหลังเป็นของ K100 นะครับ ทำมาแล้วนะฮะโอเคช่วงล่างก็คือเซ็ตหน้าหลังประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้จะมาเล่า รีวิวเปรียบเทียบนะฮะ กับเจ้า KLX250 นะครับคันนี้ ช่วงล่างเดิมๆ standard นะฮะ จากการที่ได้ลองขี่เนี่ยรู้สึกว่า เจ้าคันนี้ ช่วงล่างดีกว่า โช้คเดิมๆของ KLX250 ดีกว่าโช้ค CRF ของผมนะความรู้สึกของผมนะ ช่วงระยะยุบ แล้วดีดคืนเนี่ยรู้สึกว่ามัน มั่นใจกว่านะฮะ ลองเมื่อกี้ลองแบบ อะไรอะเนินที่มันต่อเนื่องกันอะ ลูกระนาดอะ ก็ มั่นใจนะครับคุมรถง่ายนะครับ เจ้าแรลลี่ของผมเนี่ยขนาดทำ K100 มาแล้วก็ยังมีอาการ ย้วยบ้างนิดหน่อยนะจังหวะที่ต้องบั๊ม ลูกระนาดหลายๆลูกต่อกันแต่ว่าเจ้า KLX เนี่ย ไปได้ดีกว่าเนียนกว่า เยอะเลยนะครับ แต่พอดีวันนี้ผมเพิ่งได้ขี่ครั้งแรกเนาะยังไม่ชินกับระยะคลัตช์นะฮะ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่า ค่อนข้างจะ เสถียรกว่ามั่นคงกว่านะครับดีกว่า เดี๋ยวไปลองต่อนะครับลองมา2รอบละสนามบ่อดินหนองจอกนะครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
โช้คเดิมจะเห็นว่ามี sub tank ด้วยนะเพื่อนๆ โช้คเดิมดีกว่า CRF ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ CRF ไม่มีนะ ของ KLX โช้คเดิมมามี sub tank เลย โช้คหลังนะ
Oh, slowly, oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love.
ในด้านเครื่องยนต์นะครับ ผมว่า KLX 250 เนี่ย พละกำลังจะด้อยกว่า CRF 250 เดิมๆนะครับ ถ้าเดิมๆด้วยกันนะ ผมว่า CRF 250 เนี่ยจะแรงกว่าอยู่นิดหน่อยนะฮะ โดยเฉพาะแรงปลายนะครับ วันนี้ผมช่วง free run เนี่ยผมลองบิดดูนะครับ KLX 250 เนี่ย จะได้อยู่ประมาณสัก110นะครับ ไม่น่าเกินนะฮะ ลองบิดลากดูละ แต่เจ้า CRF 250 ของผมเนี่ย ลองบิดสุดเนี่ย น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 130 นะฮะ แล้วก็ช่วงความรู้สึกช่วงออกตัวเนี่ย ก็รู้สึกว่า CRF เนี่ย จะ มีพละกำลังที่ค่อนข้างดีกว่านะครับ ส่วนความรู้สึกการขับขี่ในป่าเนี่ยผมว่าถ้าเดิมๆด้วยกันเนี่ยเจ้า KLX ขี่สนุกกว่านะครับ ควบคุมง่ายกว่าช่วงล่างไปได้ดีกว่านะครับ คุมรถง่ายกว่า